บ่ได้ซอยจุ
อืมปีนก่อนปีนน่ะมันคักหลาย บอลิน
เราอยากกิน
บอลิน
โต๊ะอะไร โต๊ะนั่นแหละ
ให้ยา
ไปเริ่มแม่นั่ง
กินข้าว
กินข้าว
จะโดยมาจะโดย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ยังอยู่ป่าอยู่ สบายดีตอนแรงๆมื้อนี้เราได้พักอยู่นี่ บ่มีแล้วต้นไม้ที่ตาย แสดงว่าปลอดภัยอยู่บ่ได้แล้วลมทางพุ่น แล้วก็มาปึ๊บได้ปั๊บโลด สามคนเขาเจ้าเขาได้แลนเบาลิดแล้วก็เบาเลาะ เบามาง และในช่วงนี้มันออกกินหากินขี้กระเดือน แคมน้ำหรือว่าแคมเซ แลนก็ใหญ่อยู่เด้อนี่ ถ่ายไกลๆเอา ก็ประมาณโลปลายโลห้านี่แหละ ยังไปรัดคือเก่า แล้วก็ให้น้องด้าแล้วก็ให้ทีมงานเฮาครัวไว้แลนหรือว่ากินข้าวโลดชุมเฮากับบ่เลาะน่ะไปแล้ว บ่เลาะเพิ่นไปทาง ทางเหนือเฮาไปทางใต้ แล้วก็บ่ลิด ก็ไปคือกัน แล้วก็เบ็ดสิมอบให้ น้องสาวดา แล้วก็เบ้าพิมพ์เพิ่นใช้เบ็ด มาแล้วมาแล้ว ครั้งแรกเค้กมานเลย ได้กับ กระหอกตัวแม่ใหญ่อยู่ กระหอกไปกับนก ได้นกแล้ว นกน่ะตกแล้ว ยะ อ๋ออืมอืมอืมเก็บเอานกนี่อยากได้ลีนมันเขาเว้านะถ้าเจ็บแขวลีนมันงามอยู่ด้วยนี่ลีนนกเขาเจ็บแขว นกตัวนี้นะคักอยู่นี่ บ้านเฮานะเคยแบบเขาเจ้านะ เจ็บแขวเอาลีน บองใส่เหล้า เมื่อยไปแล้ว ไล่กระหอกไปกับนก นกกะลายแต่กระหอกกะลายอยู่ นี่นะลมแน่เลย สองมือนะลมลมหนาวแล้ว ยังเลาะหากระหอกกับนกอยู่ หอกนะ ไปกับนก เริ่มจะได้กินเขียดแล้ว อากาศหนาว อากาศเย็นแล้วก็เขียดออก หอยฟาน ยังใหม่อยู่เมื่อคืนนี้โหลดนี่ ฟานมาแต่พุ่นแล้วก็ ลงกินน้ำมันกินหน่อไม้ไหลนี่ ข้ามมาทางนี้ นี่ กลับไปหาบ่าวพิมพ์ก่อน ทำอิดว่าจะไปต่ออยากเข้าแล้ว ห้าโมง เห็นเห็นกันบ่งูนะพิมพ์ บ่เห็นเจ้า
บ่เห็น
เอองูจงอาง น้องดากำลังนึ่งเข่าอยู่
จัง
<laughs>
ถึงนี่ก็ให้เปาะ ให้เปาะแทงเลย
อามาห้องสวยพิมพ์ เช่นโต
ห้องจะพุ่ง
มันตกหนึ่ง
อืม
นั่งห้องจู
ห้องโปกลาในห้องเสียห้องลาในห้อง
เราพูดใน
ก็
แล่นนั้นยังเป็นไข่บ่ เล่นมีไข่บ่มี วิทย์แล้วช่วงนี้ เมื่อคืนนี้นะนอนหนาวบ่พิมพ์
นาว
เออลืมลืมเสื้อแขนยาวกับทรงขาสั้นเอา
อันนี้ยุง
อืมแม่นอยู่พี่นะยุงอยู่พุ่นน่ะบ่มียุง เคสนี้เขาได้แบบเขาได้งู จงอางกับเบาพางก็ใหญ่ชุดชุดก่อนนะ แล้วก็ เบามางเพิ่นเลาะใส่เบ็ดแคมซีได้พองูอีกก็ใหญ่ประมาณนั้นแหละน่าจะเป็นโตตัวแม่เขาได้ช่วงนั้นนะตัวผู้พวกฮอกพิมพ์เอ้ยเอาฮอกมาพี่นี่ฮอกพิมพ์เอาฮอกกับนกนี่ ในธงนี่ในธงพอ นะธงเออ ธงใหญ่ธงใหญ่
มวยละอืดเงะหออันตะทอ
กินบ่ฮอกนะ
กิน
กินแล้วข้าวเที่ยงยัง
ยัง มีกระหอกกับนก
เป็นยังคือบ่กินบ่อยากบ่ กินอิ่มแต่
ก็ยาก
กินอิ่มมื้อเช้านี่ กินข้าวมื้อเช้านี่สิบเอ็ด สิบสองโมงพอดีบ่อยากเลยพอดี เฮาน่ะอยากแล้วเฮา เลาะมามีแต่แมงแดงเต็มกระโตอยู่
ไตไตก็สั่งเพิ่มเตีย
ไหนไว้ละแต่กี้ละโหระเชิงไว้นะ ยอนเจน
เสียดายเนาะเสียดายบัดจับได้นะก็สิได้ดอก อามังบัดจับบ่ได้งูคิดว่างูเน่าแล้ว แท้จริงนะงูบ่ได้ตาย
คิดละงูตายบ่จับนี่
งูยัง
งูจงอางบักใหญ่เราคิดว่า
ตรงอ่ะเมื่อกี้นี่เห็น
ไม่ใช่เอานั่น จะเอาผ้าหรือเอาไม้นะ ก็เอานะ
พา
ผ้าคิดว่ามันตายแล้วแท้จริงนะงูยังบ่ทันได้ตาย ใครแน่ตะลายเอองูตอน
บ่จับมัน ใครได้บ่ตอกมัน
อืม โชคดี
ตอกมัน
เข้าเรียบร้อยหาใส่เบ็ดเนาะ
แม่น
ใส่เบ็ดปลากด
สบายดี
ใครนี่ ใครแน่พี่น้องเราคิดว่า <laughs> จากนั้นได้ความคิดเราเราคิดว่างูตายแล้วแท้จริงนะ
คิดคิดว่างูตาย
งูจงอางงูจงอางยังบ่ทันได้ตาย คันตีคือสิได้เนาะ
ได้ ยังบ่ยังบ่ทันตาย
นี่เด้ นกอยู่ แถวๆนี้แหละเราได้งูกับบ่พางนะงูจงอาง มีอ้ายคอมเมนต์ หลายๆคนอยู่คอมเมนต์มาว่าบ่เดือน เคสนี้ ระวังในเพราะว่ามันมีตัวเมกับ ตัวเมกับตัวผู้ ต้องมีสองตัวนี่ ปีเงา ปีงแล่นแบบถ้าเป็นนัวอะไรก็เกลือ ยาเข้าในเว้าผิดตลอด อืม สำนียังได้กินแล่นอยู่พี่น้อง นี่ ปีงแบบ น้องดาเพิ่นขัวเรียบร้อยแล้วเผาจนไหม้อยู่แล้วก็ชุมเฮา มาปิ้ง บ่พิมพ์แน่ก็ถ่ายถ่าย ปิ้งทาผักเทียมแล้วก็ตำแจ่วแบบแจ่วบีมัน เป็นเดือนแล้วบ่ได้กินแบบแลน โดนแล้วบ่ได้กิน มื้อนี้ได้กินปิ้งแลนอีกบัดนี้ อ๋อจนมีดบ่เข้ากระดูก มันหนาโพด
Kini sama gue mu ah menurut kantor.
อันนั้นเธอมันเธอนับถือแล้วเพิ่ม พวกพวกก็อยากฟังซอสอ้อย ซอสอ้อบัวซอสอ้ออันนี้เป็นซุ่มดี อันนี้เป็นอ้อ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเนาะบัวบัวเนาะ ซุ่ม ที่สุด คือนักกลัวจานที่ อังอังนับถืออังกับ น้ำยศในก็อเกชายทองเนี่ยตาดังมึงกูมึงกู
นี่ได้ส่ำนี้แล้ว ยังแต่ทาผักเทียมแล้วก็แป้งนัวเกลือ แซ่บหลาย ปิ้งแล่น ล้างหัวชิ้นไข่เมื่อวานนี้บ่าวพิมพ์เพิ่นเอาหัวชิ้นไข่ กินคือกันบ่แล่นปิ้งแล่นบ่พิมพ์
กิน
อยากเข้าเนาะกำลังอยากเนาะ อยากเข้าแล้วบ่พิมพ์ บ่พิมพ์อยู่ป่าช่องมือแล้ว
เละได้ไอ้เจียงเจียง
คิดฮอดอ้ายกัญญาคิดฮอด น้องสองคน ยังเข้าป่าบ่ได้เขาเจ้าสองคน เข้าป่าได้แหละก็สิพาเข้าป่าแบบนี้แหละ
นี่ชีวิต ในป่า
อืม ม่วนเนาะอยู่ป่าเนาะใช้ชีวิตอยู่ป่า
อยู่ดงบ่มีอาหารกิน
อืมอยู่บ้านอยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่เฮือนบ่มีอาหารกิน อยู่ป่าอยู่อยู่ดงน่ะพอได้กินอยู่
พอได้กินชัดไง
อืม ผักเทียมอีกบัดนี้ใส่ผักเทียมแล้วพี่น้อง
อันจี้ผักเตียตึงต้นมัน
ตัวคืออันนี้
ต้นมันก็บืดจีได้
อืม ตัวคืออันนี้ แม่นบ่ อืม ใส่น้อยใส่น้อยใส่น้อยเสียบน้อยใส่หลายเสียบหลาย เตรียมครบชุดเครื่องออกป่าต้องได้ซื้อตลอด
บ่ซื้อก็บ่มี
อืมบ่ซื้อก็บ่มี ออกป่าแต่ละเทื่อสี่ห้าแสนหกแสน ได้เงินมาเบิดเงินเข้าป่า บางทีก็คุ้มบางทีก็บ่คุ้มเนาะพิมพ์เนาะ เคยไปแล้วบ่ได้ก็อย่า
บ่ได้ก็บ่ไป
อืม ปิ้งแลนแซ่บๆปิ้งแลนแซ่บๆพี่เอ้ยกัญญาบ่ได้มาบาบ่ได้แล้วกัญญา
มาปลาได้กินกินอาหารแซ่บ
อืม
บ่ได้ซอยจุ
อืมปิ้งก่อน ปิ้งมันชุกก่อนซอยจุ
ซอยจุแซ่บ
อืมแซ่บหลาย เป็นเดือนแล้วบ่ได้กิน
บ่ได้บ่ได้ถือเอามา
นี่พูดไปทำไมนี่วันนี้เดี๋ยววันนี้ขนาดนั้น
ก็ก็อะไร
พอยังแน่ไปตอนแรกนี่บ่หรอกได้แต่ของตัวเดียวนี่
แม่นได้แต่ของ
เชียร์ให้เฮาเนาะ
อืม
เฮาชนะเจ้า
ก็ประคาด
เออเบิ่ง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 
เดี๋ยวว่าไง
กี่ช่วยลีมาสองเทื่อเนาะมื้อนั้นน่ะบ่มีส่งบัดมาชุดนี้ก็บ่มีเกิบอีก บ่มีขายอยู่ป่าแสดงว่าบ่มีขายเนาะ
<laughs> บ่มีหาเนาะ
อืม
ก็มีหานซื้ออีก เขาเจอหอยหอยหมู หอยหมูป่า
ยังใหม่บ่
โอ้ยังมาอีกแล้ว
อืมบ่ลิดก็บ่พอยังบ่
พ่อกันพ่อก็หอกกับนก
จมความ
แต่ว่า นำบ่ทัน จนย่านตัวเองนะไปทางใดกับคนไปทางใดกับคน
แสดงว่ามื้อนี้เชียร์ให้เฮาเนาะ
เสีย
คนนี้ยัง
เสียแต้มเอาพี่น้องชาวบ้านเขาเจ้าไปหากิน
สองสองหนึ่งสองสองศูนย์ได้บัดนี้อ้าวสองหนึ่งหนึ่งศูนย์
ใครชนะกว่า
หนึ่งหนึ่งสู้
เฮาได้แล้วเฮาเฮาสอง
เออ แพ้เลยแพ้เลย
บ่สิลองแบบกินลาบดีกว่าห้อง มีชาวบ้านมาหาเฮาจักหน่อยเพิ่นหาใส่เบ็ด แล้วก็แล่นนี่มีแต่ปิงปิงแบบสุก แกมเอานะบ่เลาะเนาะ ยังมีอยู่นำอ้อยนา
แกมกับเรา
บ่ลิดว่าบ่อยากแก้ม แล่นี่เพิ่นว่าอยากแก้มอันนั้นบังข้าวหลาม อย่าแหละให้หมู่แก้มโลดบังข้าวหลามบ่อยากแล้ว เนาะ
อืม
ใครแน่งูจงอางบ่ได้ตอด <laughs> งูจงอางตอดนี่
โอ้ อยู่บ่ได้ดอก
อืมตายได้
ใกล้ปานได้เห็นนะ
ระวังนะ จนเอาพา
ก็ย่างบ่ใกล้
จนเอาพาก็เอา คิดว่าตาย
ใหญ่ปานใดใหญ่ปานใดได้ว่าสำสำแขนนี่ โอ้ใหญ่เลยนี่ซำนี้ ปอตัว
ใหญ่ใหญ่แสดงว่า แสดงว่าตัวเมียค่อยได้เหมือนช่วงใหญ่ว่าตัวผู้ นี่นี่บนนี้เลยก็ได้กระพางประมาณห้าเมตรนี่
นี่
บอน บอนอะไรกระพางโลดเพิ่นพอ คันทานยังลายนำมาหน้าคักอยู่
น่าก็นายมาช่วยระบาย
ตลอดจ้ะ
ยืนเดือตลอด
ให้บาเกียก็พูดแกเหรอ คากว่าในอากา
đâu
เจอ
ใน
Pagnya
เจอตลอด
ปัว ในอืม
cua này cua thẳng đây
อืม
Quýt là mấy chợ là ma chợ là ma cọ là ma thô mình
นะจะ
อย่าพานะพิมพ์
wow
<laughs> แสบแสบตาเบิ่งเบิ่งนิ้วกลางมาพิมพ์มันเป็นผีพี่น้องนี่
Nóยังตั้งเลย
แล้ววันนี้พอเอาตัวรอดเนาะ
โอ้
ใครแน่แปลงเกิบใด
สั่ง
ช่างแปลงเกิบได้นี่
ซ่อมได้ทุกอย่าง
<laughs>
เฮ็ดน้ำได้ก็เก่ง
เอาเสือกมัด
บ่นี่เอาเกิบคอยก็ได้นะบ่เลาะนี่คอยเอาเอามาในช่องขู่อยู่เอาบ่
จังไหนก่อน
อย่าพาจังน้อยจังนายนะ
ถึงน้ำเจ็บเด้
เลือกเอาโลกช่องขู่เกิบคอยมาเกิบในช่องขู่อยู่อืมสิบเกิบในเสือนี่กระสร้างบ่
อยู่นั่นบ่เฮ้ย สร้างดาว
สร้างดาว
ดาวสาก
กลางเดือน
ตัวนี้นะโอ้โหบ่ชื่อเกือบเลยนะ
นี่ใช้ได้เลยพี่น้อง ทับห้องบ่ผิดหวัง
อืม
<laughs> ตีนมันคักหลาย บริน
เราอยากกินก็ต้องกินดอก
บริษเพิ่นจัดการลาบกระหอกปีง
ปิ้งก่อนข้าวนึง
ต้องแก้วตับ โอ้หอมหลายหอมหลาย ปีงก่อนตับ
อ่ะแล้ว
กินดิบๆเลย
อืม บ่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 ไดีปีงก่อนได้นี่พิมพ์
ใช่เหรอ
เกี่ยวตับแล่นแล้วก็ มีปีงกระหอก
เจตัด
แล้วก็ลาบกระหอก
เจตับแล้ว มันจึงแซ่บ
อืม ปีงกระหอกปีงนูปีงนก แล้วก็ลาบ ลาบกระหอกกับนกแน่ เดี๋ยวพานอนนะพิมพ์กินก่อน
วน
นกปีน <laughs>
อยู่ได้
หมูกระตาเรียกมามานำจีนนำเกลา ดอกกินกวนตัวชิมดีกินก่อ มันโจมไม่ตะละ
ยิ้มดูพิมพ์ยิ้มดู
เบายินเรา
โต๊ะอะไร
โอ้เอ๊ะ
จนแหละ
ยิน
ให้ยาจะแอม
นี่
ปิ้งสุกเรียบร้อยแล้ว น้องดากินบ่
กิน
ใช่ว่ากินอิ่มเข่าแล้ว
อิ่มแต่ว่ากินได้อยู่ อิ่มบ่คัก
อิ่มกินบ่ได้
จักเดือนแล้วบ่ได้กินแลนนี่ คอยเดือนปลายแล้ว
รายเดือนเลยเด้
เกือบอยู่ช่องเดือนแล้วคอย
สามเลยเฮา
ยังหอมอยู่
ทาผักเทียมเนาะ
ผักเทียมแล้วก็เกลือ
ผักเทียมเกลือ
เป็นนัว
ขิง
ชูรส
ตะเวล
ผู้ชิ้นไข่
คักเลยเบิ่ง
เมื่อว่าสิลองก่อน ให้พิมพ์เพิ่นลองห่างมัน ซีนห่างมันนี่
เอาไปสิลองกัน
อ๋อข่าวอะเนี่ย
เข้ามาเนี่ย
ข้าวคัก
อืม
แดงเหรอ
ว่าเป็นคักแดง
มาลองเจียวก่อน
เจียวตับ
ผักลาย เอาดิ เอาไว้ไว้ไว้มันแคบทำไมระวังห่อนเลย
บ่ระวังนก มันแสบ
อืม มาลองเจียวนี่มันแซ่บบ่ ระวังห้ามออกได้กินกินตลอด
แคบ อร่อยมาก
ซอยหนังกระหอกและเฮ็ดลาบใกล้สิแล้วแล้ว
ๆยอมจ้าก่อน
กระหอกปิ้งสุกเรียบร้อยเลยสิเฮ็ดลาบบางคนน่ะกินดิบบางคนบางคนน่ะกินสุกก็ได้กินดิบก็ได้ มันจังแซ่บอยู่แล้ว
ตอนนี้มันอดอุปสัย
เด้อ
อันหนึ่งดิ อดอดอด
มาลองกินลาบอีกน้องบ่เลาะเนาะ
แมน
เดี๋ยวนี้ตาย
มาเด้อมาเด้อ
เนี่ยเม็ดเหรอ
มาลองกินลาบกระหอก
อาคือ
มาลองชิมือบริษเพิ่นซุปลาบกระหอก
แล้วเพื่อเลย
บ่เลาะยังบ่ทันได้ลองตั้งแต่เข้าป่าจักมื้อใดสิลองชิมือเพิ่น
มื้อหน้ามื้อหน้าต้องมีแน่นอน
มานาอีก อยู่คนของโอ้ยสวย
แม่งห้องห้ามที่งานเปิดเป่า
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำ
มาเด้อกินข้าว
กัน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อเด้อ
กินข้าวนำเบาพิมพ์
กินข้าวนำแม่มันแตะ
<laughs> กินข้าวแรงมามามา มากำลัง มาเด้อมาเด้อนี่ ปิ้งแล่นแล้วก็กระหอก
มาเด้อมาเด้อ ลูกฮะ
<laughs> ลาบกระหอกแล้วก็นำนี่
เอามันซอยบ่เดี๋ยวมาจิกันเลย
แม่นกินแบบ
โอ้
กินแต่น้ำผึ้ง
นี้ มาลองชิมมือเบาลิดก่อน
ลองเบิ่ง
นี่น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
อืม น้ำอ้อยนะ
ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าว
กินข้าว
จะโดยมาจะโดยนำกันจะบอยภาษาบ้านเฮาสิฮ้องว่าบอย ภาษาลาวสิฮ้องว่าแลนภาษาไทยฮ้องอะไรก็
ตรี
<laughs>
กินข้าวจะได้
ลืมแล้วนะได้ลิ้น
ลืมคือกันเจ้าลืม
<laughs>
ถ้าแล่นก็คือกันเนาะแล่นคือกัน
บ่แม่น
กินแลน
บ่แม่น
บ่แม่นนะ
ตัวเงินตัวทองเนี่ยตัวเหี้ย นั่งคักๆได้พิมพ์จังน่ะตดออกนี่
ตดเออ
กินตลอดนี่
บ่ตก
มาตดอีก
คือกับอะไรคือกับกระทั่ง
บ่ตด
เออ
บ้านเฮาเอิ้นว่าตรอง ภาษาลุ่มกระทั่ง ภาษาไทยเด้
อืม
บุ
กิ่งกา ภาษาไทย
นี่ให้ดอกบอส
ใช่
ภาษา
อืม
ใส่บอย
บ่จะกูเจอเจอ
หรือบอย
บอกกินได้จ้ะ
ก็หอกในภาษา
จักไปใส่แล้วบ่เลาะอืม
กินข้าวเว้ย
เออ บ่แม่นคือต่างกันกับนกกินมังไห้เนาะ
โอ้
อันนี้บ่ปากบ่เว้าเลยบ่เลาะคันนกมังไห้ได้ยินอยู่บูบู
นกกระลูกนี่กินอยู่เฉย
<laughs> นกกระโดกได้ยินเสียงเนาะได้ยินเสียงอยู่นกกระโดกอันนี้คือกันกับกระหอกหมอเลยเสียงเงียบๆเอาแม่นบ่เลาะ
โอ้
เดี๋ยวว่ากันเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนี่
เป็นสาเหตุ
แต่ละคนบ่ได้พักบ่ได้เซาบางคนนะ หาใส่เบ็ดใส่หมองบางคนหาลัดเช้าลัดแลง
มามอง มานบ่เมื่อกี้นี่ไปเมื่อกี้นี่ ได้โตปลาเมื่อกี้นี่
บ่ไร
มาได้
บ่ไรจักโต
กินข้าวเรียบร้อยแล้วกินข้าวอิ่มบ่พิมพ์อิ่มบ่พิมพ์
อิ่ม
อิ่ม มื้อนี้บ่ได้ปะบ่พิมพ์นอน มื้อแน่แล้วมื้ออื่นสิออกบ้าน ได้มื้อบ้าน ลมหนาวแฮง ได้ยินเขียดมังนาว อยู่บ้านนั้น ลมหนาวมาแต่เวียดกำลังมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้นอนกับบ่พิมพ์แล้วกินข้าวยังแต่บ่ได้อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็
นอน
อย่าพาพิมพ์ อาบน้ำแล้วก็นอนนะพิมพ์เนาะ แล้วก็ตอนเช้ามื้อบางทีพอจะไปรัดประมาณสามโมงสองโมงกลางคืนพี่น้อง โอเคพี่น้องก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชม ก็ใครเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่พิมพ์เด้อเพื่อเป็น กำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปตลอด ก็ ขอโทษหลายๆที่เราบ่ได้ตอบคอมเมนต์นึงมาห้องป่าโอเคพี่น้อง บ๊ายบายพิมพ์ อืม